พี่ป๊อปไปไหน พี่ป๊อปมาเล่นกับซ่าหน่อย ซ่าเล่นอยู่คนเดียวเลย
เปียก จับไปแล้ว
เอาจับให้ได้ จับให้ได้แล้ว อ้าว จับให้ได้ จับให้ได้ ไปละ ไปละ โอ้พ่อจ๋า ล้างจานนึกว่าอยู่ในสนามรบ เสียงดังมากเลยเธออะ ซ่า ดูพ่อจ๋าเธอล้างจาน ป๊าบ เป็นไง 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 เล่นกับพี่ป๊อปสนุกไหม นั่น ไปอีกแหละ มานี่เร็วลูก มานี่มา มานี่มาเร็ว ถึงจะพุงห้อยแต่ก็ว่องไวนะ วิ่งนี่แบบ อื้อหือกระโดดนี่ชุบชับชุบชับเลยแหละ ตอนนี้ก็เก้าเดือนกว่าแล้ว ใกล้จะหนึ่งขวบแล้วใช่ไหมลูก เร็วจังเลย เห็นตั้งแต่ตัวเท่าลูกหนู <laughs> ตอนนี้เกือบจะเป็นลูกหมูแล้ว <laughs> มานี่ เร็วๆ ออกมานี่ ซ่าครับ ซ่า เร็วๆ มาเล่นกับพี่ป๊อปก่อน เร็วๆ นั่นนั่นนั่น ออกกำลังเยอะๆลูกจะได้ไม่พุงพุ้ย ตอนนี้เริ่มเป็นอาเซียแล้วไง ใช่ไหม เป็นเสียซ่าแล้วใช่ไหม กินเก่งนะเราอะ ถึงเวลาก็โอ้โหร้องกิน กินอาหารเปียกทุกวัน ไม่ให้กินก็ไม่ได้
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วไปละ